สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเจ็ดบาปเหมือนเดิมนะครับผมนะก็อย่างที่บอกนะครับว่าจะทยอยทำคลิปเนาะอ่ะส่วนอ่า King LR นี่น่าจะ น่าจะโดนตัดนะเพราะว่าผมเพิ่งเพิ่งได้ test นะครับแล้วมันอ่าไม่ค่อย work เท่าไหร่ก็เลยคิดว่าอ่าไม่ไม่น่าจะได้ทำ <laughs> โอเค เพราะฉะนั้นก็จะเหลือแค่แลนสล็อตอีกทีมหนึ่งนะครับผมที่อ่าจะมาเล่นคู่กับ อ่าในส่วนของ เฮลบัม LR เนาะวันนี้ก็จะเป็นทีมแลนสล็อตนะครับผมก็อย่างที่เกริ่นไว้ว่า King LR เนี่ยผมไปลองละมันไม่ค่อย work นะครับผม คือถามว่ามันเล่นได้มันก็พอเล่นได้แหละ แต่ว่าอ่า การ์ดสาบหินเนี่ยมันต้องใช้ขั้นสองนะครับนะเออแล้วก็ มันไม่ค่อยได้ขึ้นบ่อยนะครับนะอันนี้มันขึ้นอยู่กับดวงนะครับอืม ก็ประมาณนี้นะครับผมนะอ่ะแล้วก็ตัด ทีม King LR ออกนะครับ ก็จะเหลือแค่เฮลบัมกับ เอ้ยไม่ใช่ เหลือแลนสล็อต กับเบต้าเนาะเออ อ่ะโอเคนะครับ ทีนี้เราก็ไปดูทีมนะครับผมจริงๆก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเยอะหรอกนะครับสำหรับทีมแลนสล็อตนะนะครับหน้าตาก็เหมือนเดิมนะครับ เราแค่เปลี่ยนเบต้าออกเป็นแลนสล็อตนะครับผมแล้วก็ arena ที่เราจะลงก็ยังเป็นชั้นสูงเหมือนเดิมนะครับผมนี่นะเราจะมาดูกันว่าทีมนี้เนี่ยมันจะตีแรงขึ้นไหมนะครับคือก็สำหรับทีมแลนสล็อตก็น่าจะเรียกว่าเพิ่ม damage อย่างเดียวนะครับ น่าจะไม่ได้มีอะไรเลยนะ เพราะว่าตัวเฮบัมเนี่ยมันเพิ่มความสามารถด้านโจมตี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยเนาะต่อพวกพ้องนะครับผมที่เขาร่วมต่อสู้เนาะทีนี้เราจะมาดูกันว่ามันจะตีแรงขึ้นหรือเปล่านะครับมาถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเราก็ไปเริ่มกันที่ตาแรกนะครับผมนะ มาตาแรกนะครับก็เป็นทีมมนุษย์นะครับ พร้อมกับอ่าอูเรตมาชิโน่นะครับผมจะรอดไหมเนี่ยทีมนี้ อ่า รวมการ์ดก่อนนะครับ เพราะว่าอูเรตมันไม่ไม่รับไอ้นี่เนาะอ่ะ แล้วก็ตีห้ามห้ามตีเดี่ยวไว้ก่อน ไม่ใช่อูเรตแต่ต้องบอกว่าชาชาไฮอินเนี่ยมันไม่รับ skill ตีหมู่นะครับ อืม เดี๋ยวเราเคลียร์กับชาไฮอินก่อนแล้วกันนะ เออถอนมาเออชิลีใช่ไหมแต่ผมว่าอัลฟาไม่น่ารอดแล้วดูทรง โคโนเลโวเลวันกา เตียง เกือบ ว่าไงพี่ทรง เรียบร้อยอัลฟาเราแช่ได้ไหมถ้าถ้าแช่ได้ยก ยกตี้นี่น่าจะพอได้อยู่นะ นะมาไปเลย Forest Unity แช่หนึ่งที แช่ไหมโอเคสาบหินอยู่ เออเดียนเนี่ย ได้อยู่นะครับแช่ได้แล้วก็ไปเลย Catching Barrage แบบ Full Stat <laughs> ซองจินูว่าไง เรียบร้อย คือซองจินูตายก็ใช่แหละแต่ว่าไอ้ข้างๆมันตีแรงขึ้นไง โอ้โห ไม่นะ เออระบำดาบมาเลยชายอิน <laughs> เกือบไม่รอด <laughs> อันเนี้ยไม่รอด ผมไม่ได้ขั้นสามอะไรครับเนี่ย เออสเปซ จำชื่อไม่ได้สเปซดิทรัคชั่น โอเคยังดีที่ท่านี้เป็นอย่างแรงโอเคตาที่สองนะครับก็เปลี่ยนจากอูเลตมาชิโน่เป็นอ่าบูทิว เราขอตีแบบเบาๆใส่ก่อนแล้วกันมา แช่แข็งใครได้บ้างแช่แข็งซองจินู ขออนุญาตนะครับขออนุญาตต่อยหน้าทีหนึ่งนะ แล้วก็ไปเลยเออ destruction เก็บไปหนึ่งศพ แล้วก็แช่แช่แข็งด้วย Forest Unity บอกว่าชินชิติ ให้เล่นได้คนเดียวนะครับนะให้บุญฮิวเล่นได้คนเดียวนะแต่สามใบนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันนะ บุญฮิวสามใบเลยโอ้โห การ์ดดีเกิน ปาดมายังไม่เข้า แล้วก็จิ้มมาจึ๊กจึ๊กจึ๊กโอเคแต่รอบนี้นี่น่าจะเข้าแล้วผมดู โอเคเป็นการซีเกิดแล้วรอดตัวไปนะ อ่ะฮิวขึ้นมา ฮิวขึ้นมาแล้วก็ อ่ะ อันนี้เลยนะครับ Spera Destruction เนี่ยผมว่า อ่าน่าจะไม่รอดนะครับผม เอโบคุอานาเมน่า เออเรียบร้อยสองล้านเก้า มานะครับกับตาที่สามไม่น่ารอด ดูจากทรงแล้วไม่น่ารอดแน่ๆมันกระปาดมา แรงซะด้วยไม่ใช่เบาๆนะแรงนะเนี่ย เออโยไว แล้วยังไงต่อ เออชิ้นนี้ยังรอดอยู่นะครับดีนะมีอ่า buff ต่างๆนานาช่วย โอเคนะครับล้าง buff เลย แล้วเราก็อ่าแช่แข็งไว้ก่อนนะเบเบลูเนี่ยแช่แช่ เออกดไม่ติดนะครับแช่แข็งเบลูไปก่อนนะครับแล้วก็ อ่าในกรณีนี้เนี่ยเราก็ต่อยไปที่ชาแฮอินนะครับแล้วก็ อ่าตีเข้าไปแล้วกันอ่าตายไหมไม่รู้ เออเดียนนี่ แช่แข็งไว้ก่อนทีหนึ่ง โอเคไปต่อยมัน <laughs> อย่างหนาตัวอย่างหนา
力を示しなさい。
โอเคได้อยู่นะครับเด้งเลือด และการ์ดทรงจินอูเยอะไปหน่อยนะสองใบโอเค ได้อยู่ได้อยู่นะมีการ์ดทรงจินอูอยู่สามใบ แต่เราไม่มีการ์ดแช่ สาบผิดเลยสักใบ <laughs> การ์ดดีจริงๆเออปาดว่าเออ แล้วยังไง เปี้ยง ต่อยมา ลาก่อนนะแลนสล็อต ไม่เคยจะอยู่รอดแล้วไง เออ อ่าลงมานะอ่าอันนี้ก็โดนสาบหินไปทรงจินอูนะครับ ไหนขอดูหน่อย ไปดูซิ สามหมื่นสี่นี่มันจะรอดไหมเนี่ย อ่ะ นี่ไปทีหนึ่งแล้วก็ตีไปนะครับ แล้วก็ สเปรย์ destruction อีกรอบ ไอ้โบคือว่าหนาเหม็นนะ ตีใส่ใคร ตีใส่เบ <laughs> ลูกนี้น่าเอาไว้นี่ตีไปก่อน ไป ไปอีกทีนึง เออ โอเค เบตายแล้วซองจินอูเหลือเลือดหนึ่ง ถ้ามีป่านี่คือเราน่าจะจบยกตี้แล้วไหม แล้วเบื่อการปาดจริง <laughs> อัลฟาไปด้วย นะครับ นั่นก็เป็นทั้งหมดนะครับของการเล่นทีมแลนสล็อต <laughs> รู้สึกแลนสล็อตจะไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะครับเนื่องจากตัวบาง <laughs> อ่ะก็ประมาณนั้นนะครับคือโดยรวมมันก็แรงขึ้นแล้วก็เล่นได้นะสำหรับแลนสล็อตอ่ะ ตอนไปนอกรอบนี่คืออย่างเก่งเลยนะครับอัดคลิปทีไรนี่คือการ์ดดวงดวงการนี่ไม่เคยจะขึ้นเลยนะครับนะ <laughs> ประมาณนั้นนะครับผมอ่ะก็ ใครมีทีมไหนก็ลองจัดเล่นกันดูนะครับผมนะอ่ะ ก็มีสองตัวเลือกนะครับหรือว่าจะลองอ่าเปลี่ยนเปลี่ยนตัวดูก็ได้นะไปเล่นกับ LR ก็อกซิเนียก็ยังได้นะครับนะ อ่าถ้าเกิดใครไม่มีอ่าแลนสล็อตหรือเบต้านะครับแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยทีมพูดนะมันต้องมีอัลฟาติดไว้นะครับไม่งั้นเนี่ย ร่างสลายกันหมดทุกคนนะครับผม อ่าโอเคนะครับก็หวังว่าจะสนุกกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ